วัสดี คุณครู เช้าตรู่เราพบกัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับครูมดนางรัตนาสวัสดีครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 3 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมาอำเภอเมืองระยองจังหวัดระยองกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 19 แล้วค่ะที่เรามาพบกัน ซึ่งหน่วยการเรียนรู้ในสัปดาห์นี้ เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องที่พักอุ่นใจค่ะ หรือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมาของเรานั่นเองนะคะ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาครูมดมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เราไปดูเนื้อเพลงกันก่อนค่ะ ชื่อเพลงว่าศูนย์เด็กเล็กน่าอยู่ค่ะ เพลง ศูนย์เด็กเล็กน่าอยู่ ศูนย์เด็กเล็กของเราน่าอยู่ คุณครูของเราแสนดี เพื่อนเพื่อนของเรามากมีเครื่องเล่นดีๆก็มีมากมาย อาหารก็กินอร่อย ยามนอนก็แสนสบาย มีสนามวิ่งเล่นได้ไกล เราภูมิใจศูนย์เด็กเล็กของเรา เราภูมิใจศูนย์เด็กเล็กของเรา เป็นไงคะเด็กๆ เพลงที่คุณมดนำมาฝากร้องไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ อย่าลืมไปหัดร้องแล้วเดี๋ยวเปิดเทอมเรามาร้องด้วยกันนะคะ ต่อไปเรามาเข้าสู่เนื้อหากันดีกว่าค่ะ เด็กๆ คงทราบแล้วว่าศูนย์เด็กเล็กที่นักเรียนอยู่ ชื่อว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา แต่มีรายละเอียดและข้อมูลทั่วไปอย่างไร เด็กๆ อยากทราบไหมคะ ถ้าอยากทราบครูมดจะพาไปชมค่ะ ไปชมค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา ตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลทับมา อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พศ 2525 ปัจจุบันอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมา ตราสัญลักษณ์ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา คือรูปม้าขาว คำขวัญของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา ปัญญาดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา คือสีเขียวและสีส้ม สีเขียวหมายถึง ความร่มรื่น ความสามัคคี เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน สีส้ม หมายถึง ความรัก ความอบอุ่น มิตรภาพ ความห่วงใย การเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน อัตลักษณ์ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา ยิ้มใส ไหว้สวย ภายในอาคารของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา ประกอบด้วยห้องเรียน 4 ห้องเรียนด้วยกันดังนี้คือ 1. ระดับชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 1 มีนางสุภาวดีขาวผ่องเป็นครูประจำชั้น และนางอรทัยมโนเบ้าเป็นผู้ช่วยครูประจำชั้น 2. ระดับชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 2 มีนางสุภาโพสุวรรณเป็นครูประจำชั้น และนางสรินรัตน์จันทะเป็นผู้ช่วยครูประจำชั้น 3. ระดับชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 3 มีนางรัตนาสวัสดีเป็นครูประจำชั้น และนางสาวอัญชรีแก้วจันเพชรเป็นผู้ช่วยครูประจำชั้น 4. ระดับชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 4 มีนางสาวเพชรีสินกำแพงเป็นครูประจำชั้น นอกจากนี้ภายในอาคารยังมีห้องเรียนอัจฉริยะ ซึ่งภายในห้องนี้จะมีสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย เป็นสื่อเกี่ยวกับดิจิทัลให้เด็กๆได้เรียนรู้ ห้องพยาบาล ห้องสื่อ 13 ศูนย์ ซึ่งภายในห้องนี้จะมีกิจกรรมการเรียนการสอนและการเล่นที่เป็นเกมการศึกษาต่างๆ ให้เด็กได้ลงมือเล่นและเรียนรู้ด้วยตนเอง เด็กๆก็ได้รู้จักเกี่ยวกับข้อมูลทั่วไปของศูนย์เด็กเล็กนะคะ ต่อไปไปพบกับครูตุ๊กค่ะ ครูตุ๊กจะมาบอกเราว่าในศูนย์เด็กเล็กเนี่ยมีบุคคลใดบ้าง และแต่ละคนมีหน้าที่เกี่ยวกับอะไร ไปพบกับครูตุ๊กค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอัญชลีแก้วจันเพชร ครูตุ๊กตาค่ะ ต่อไปนะคะ ครูจะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับบุคคลและหน้าที่ต่างๆ ของบุคคลภายในโรงเรียนนะคะว่า แต่ละบุคคลนั้นทำหน้าที่อะไรบ้าง เด็กๆ อยากรู้ไหมคะ ถ้าเด็กๆ อยากรู้ เราไปชมพร้อมๆ กันเลยค่ะ ไปค่ะ
นางสาวจอมใจธรรมบุตร ผู้อำนวยการกองการศึกษา รักษาราชการแทน หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา นางสุภาวดีขาวผ่อง ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 1 นางอรทัยมโนเบ้า ผู้ดูแลเด็กชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 1 นางสุภาโพสุวรรณ ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 2 นางศิริรัตน์จันทะ ผู้ช่วยครูผู้ดูแลเด็กชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 2 นางรัตนาสวัสดี ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 3 นางสาวอัญชลีแก้วจันเพชร ผู้ดูแลเด็กชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 3 นางสาวเพชรีสินกำแพง ครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลห้องที่ 4 นายสำราญร่มเย็น นักการภารโรงศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา มีหน้าที่ดูแลและทำความสะอาดบริเวณรอบๆ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นายเสาหยุด คัชริน ยาม มีหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมา เมื่อเด็กๆมาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำความเคารพบุคคลภายในโรงเรียน โดยที่เด็กๆไม่ต้องแบ่งแยกนะคะว่าบุคคลนั้นทำหน้าที่อะไร เด็กๆก็ต้องเชื่อฟังคุณครู ตั้งใจเรียน ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของโรงเรียนด้วยนะคะ
เป็นยังไงคะ เด็กๆ คงทราบข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านทับมาของเราไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวเปิดเทอมเรามาเจอกันนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ครูมดกับครูตุ๊กตาขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าว่าครูตุ๊กมดกับครูตุ๊กตาจะมีอะไรมาสอนเด็กๆอีกนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เช้าตรู่เราพบกัน